ว้าวกลับมาพบผมอีกแล้วนะ Kilopond ซึ่งคลิปนี้เนี่ยใครที่ขึ้น rank ไหนกันแล้วคอมเมนต์มาบอกกันหน่อย แต่วันนี้มีสกินฟรีที่มาแจกแน่นอน 100% สำหรับกิจกรรมไต่ rank ที่ไม่ใช่ปัจจุบันแต่กำลังจะมาถึงในอนาคต จะเป็นสกินไหนและฮีโร่ใหม่ที่มาแทนแบทแมนเนี่ยกำลังจะมาวันไหน แต่ที่สำคัญนะฮะสิ่งที่มีอัปเดตสำหรับสกินใหม่ของเรียวมาเนี่ยมาแล้วฮะเรียวมา APL 2023 ก่อนที่จะไปดูคลิปนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็คอมเมนต์ในใต้คลิปนี้ด้วยนะครับ และไปดูกันเลย กิจกรรมใหม่เพียบเลย
ร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล 24 ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า 400,000 คน เติม RoV ใช้เพียงแค่ Open ID ได้ในราคาที่ถูกคุ้มกว่าเติมเอง สามารถเติมผ่านเว็บไซต์ richmanshop.com ที่มาพร้อมกับการบริการผ่อนชำระนานสูงสุด 10 เดือน หรือช่องทาง Line Official @richmanshop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะครับ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมชั้นนำอีกอื่นๆ มากมาย หรือบัตรเติมเกมคุ้มๆ ไม่ว่าจะเป็น Riot Steam บัตร Grab Line Tinder อยากเติมเกมแบบสุดคุ้มสุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลัง ต้องนึกถึง Richman Shop No One เรื่องเติมเกม
อย่างแรกนะเข้ามาพบกันที่หน้าโปรไฟล์เกม RoV นะฮะ พี่ปักอยากจะบอกว่ามีกิจกรรมใหม่เข้ามาก็คือมุมขวาที่ชื่อกิจกรรมว่าขวาสกินคลิกไปเลย ไอ้ที่โหลดช้านี่คือเน็ตมันช้าจริงๆนะทุกคนซึ่งกิจกรรมนี้เนี่ยเป็นกิจกรรมที่ทำให้เราเนี่ยต้องใช้คูปองนั่นเองนะฮะกิจกรรมนี้ไม่มีคำว่าฟรีแต่อย่างใดนะทุกคน คูปองใครเหลือคูปองใครขาดก็สามารถไปเติมไปแต่งกันได้นะฮะสำหรับร้านเติมเกมที่พี่ปักแนะนำก็ต้องเป็น Richman Shop อยู่แล้วใช่ไหมฮะสปอนเซอร์หลักของช่องเรา ซึ่งแน่นอนนะกิจกรรมนี้เนี่ยเราสามารถเติมและสามารถ สุ่มกันได้นะ กิจกรรมนี้ขึ้นอยู่กับตัวเลขบนหัวซ้ายบนของแต่ละการ์ดนั่นเองนะครับ ซึ่งไอ้เลขซ้ายบนเนี่ยแหละคือดวงที่มันจะใช้ในการสุ่มนะฮะว่าเราเนี่ยจะได้ตัวสกินตัวไหนในเลขระดับไหนนั่นเองนะครับ แต่ว่าอย่างอื่นแล้วเนี่ยต้องใช้คูปองอยู่ดีแหละสำหรับกิจกรรมนี้ขั้นต่ำอยู่ที่ 5 คูปองเล่น1ครั้ง แต่ส่วนใหญ่ถ้าให้ได้ชัวร์ๆเนี่ยควรจะเล่น 15 ครั้งที่ 45 คูปองนะทุกคนมันจะคุ้มกว่านะครับ
ช้าก่อนน้องๆ ก่อนที่จะไปดูคลิป พี่มีร้านขายรหัสเกม RoV มาแนะนำแอดมินต้น TP7 เพจนี้มีผู้ติดตามมากกว่า 170,000 คน มีบริการรับซื้อและขายรหัสเกม RoV ปลอดภัยไม่โกง ใครกำลังมองหา ID คุ้มๆ พร้อมเล่น rune ครบ rank คอน skin rare สวยๆ ราคา ID เริ่มต้นเพียง 30 บาท แนะนำเพจนี้เลย จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับ อย่าลืมไปกดกันเด้อ
สำหรับเรียวมาตัวนี้นะฮะตอนนี้เนี่ยกำลังหลุดสกินใหม่ที่กำลังจะเข้ามาครอบครองในเกม RoV นั่นเองนะฮะเป็นสกินในระดับของ APL 2023 นั่นเองนะฮะหรือว่าตัวกิจกรรมที่จะมาแข่งขันเพื่อคว้าชัยชนะของทีมแข่งของไทยของเรานั่นเองนะครับเพื่อที่จะส่งไปที่ระดับนานาชาตินั่นเองสำหรับกิจกรรมนี้เนี่ยเตรียมพบณวันที่ 28 เป็นต้นไปนั่นเองนะฮะซึ่งสกิน APL 2023 ของเรียวมาเนี่ย ไม่มีข่าวประกันนะฮะว่าจะมาแจกแต่อย่างใด แต่มันหลุดออกมาแบบนี้เนี่ยมันก็มีส่วนลุ้นนะฮะว่ามันอาจจะมาแจกสำหรับการที่เราเนี่ยสะสมตัวโทเค็นหรือว่าเหรียญสำหรับ APL 2023 ด้วยหรือเปล่า เพราะว่าเหรียญโทเค็นเนี่ยมันสะสมได้แค่ 5 วันแรกเท่านั้นนะฮะ แต่กิจกรรมเองก็ไม่ได้บอกนะว่ามันไปแลกคาดการณ์กันว่าน่าจะขายเหมือนเดิมนะฮะสำหรับฮีโร่ดั้งเดิมอย่างแบทแมนนะฮะประเภทของตัวเกม DC ที่มีการ collab ในอดีตนะแต่ปัจจุบันเนี่ยถูกลบออกแล้วนะทุกคนถ้าใครที่ยังไม่ได้ซื้อเอาไว้เนี่ยน้องจะไม่มีวันกลับมาแล้วนะตั้งแต่ปลายปีที่แล้ว 2022 นะตอนนี้เนี่ยหลุดภาพโมเดลแล้วก็หลุดคลิปโมเดลของตัวฮีโร่ใหม่ที่น่าจะมาแทนตัวของแบทแมนนะทุกคน ส่วนภาพนี้เนี่ยด้านขวาบนเนี่ยที่ถือปืนเนี่ยน่าจะเป็นตัวที่มาแทนตัวโจ๊กเกอร์นะแต่ว่าโมเดลของโจ๊กเกอร์เนี่ยยังไม่เห็นกับตานะฮะแต่ว่าตัวของไอ้แบทแมนเนี่ยหลุดภาพมาไม่พอน่าจะหลุดคลิปโมเดล skill มาเรียบร้อยแล้วนะซึ่งหลายคนเนี่ยน่าจะเคยเล่นแบทแมนกันแล้วแหละรูปแบบการเล่นไม่ได้ต่างจากเดิมเยอะแต่คาดว่าน่าจะโกงกว่าเดิมเพราะว่าเป็นตัว New Skin นั่นเองนะฮะ
While these crimes exist, I shall not rest. Blade of Blood! Plead guilty! End is near! Plead guilty! End is near! Plead guilty! Bloody pursuit!
สำหรับข้อมูลสุดท้ายที่ไม่ท้ายที่สุดนะฮะก็คือโหมดจัดอันดับหรือว่าลง ranking กันนั่นเองนะฮะสำหรับตอนนี้เนี่ยพี่ม้าเนี่ยอยู่ที่อันดับ Platinum V นั่นเองนะฮะซึ่งไม่ค่อยได้ลงหรอกเพราะว่าไม่มีเวลาว่างในการเล่นเกมนะฮะซึ่งข้อมูลนี้เนี่ยหลุดมาจากทางเพจของ AOV News นั่นเองนะครับสำหรับกิจกรรมนี้เนี่ยเป็นกิจกรรมของตัวฮีโร่ใหม่อย่างตัว Riktor นะมีการคาดการณ์ว่าซีซั่นที่ 3 ของปี 2022 นะย้ำนะว่าเป็นซีซั่นที่ 3 หรือว่าตัว quarter กลางๆระหว่าง quarter ที่ 3 ถึง 4 นั่นเองนะฮะทุกคนซึ่งตัวนี้เนี่ยได้มีการเปลี่ยนแปลงโมเดลที่จะแจกสกินฟรีด้วย ปัจจุบันเนี่ยถ้าเราเห็นเนี่ยโมเดลที่แจกฟรีเนี่ยน่าจะเป็นของสกินน้องมูราดนั่นเองนะฮะแต่มีการหลุดการประกาศแล้วว่า Riktor เนี่ยน่าจะเป็นตัวฮีโร่ตัวถัดไปที่เป็นสกินใหม่มาแจก ซึ่งปกติเนี่ยมันก็จะหลุดมาแค่เล็กๆน้อยๆนะแต่ตอนนี้เนี่ยหลุดมาเต็มรูปแบบแล้วนะทุกคนสำหรับตัวของ Riktor นะฮะเดี๋ยวไปให้ชมกันเล็กๆน้อยๆนะฮะว่า Riktor ของเราเนี่ยมีเอฟเฟกต์ skill อยู่บ้างหรือเปล่าแต่ว่าโมเดลการเปิดตัวเนี่ยคาดการณ์กันไว้ว่าเอฟเฟกต์ skill เนี่ย อาจจะไม่มีนะทุกคนแต่ถ้ามีเนี่ยอาจจะถือว่าเป็นของแถมของ Garena GM นั่นเองนะฮะแต่คาดการณ์กันอีกหนึ่งอย่างที่ทุกคนห้ามขาดเลยก็คือ น่าจะเป็นไต่ rank รับไม่ใช่ จะเป็นกิจกรรมในการรับสมบัติประจำปี 2023 นะฮะสำหรับกิจกรรมนี้เนี่ยอย่าลืมที่จะเล่นกันอันเด็ดขาดนะฮะซึ่งมันมีจำกัดไว้ด้วยนะฮะว่าเฉพาะสมบัติซีซั่นที่ 2 เท่านั้นใครอยากได้สกินฟรีของตัว House Holder นะฮะหรือว่าน่าจะเป็นอ๋อมันน่าจะเขียนว่าตัว House Holder นั่นเองนะฮะทุกคนหรือที่เราเรียกกันว่าศาลพระภูมินั่นแหละ กิจกรรมนี้เนี่ยก็รับง่ายนะก็คือให้เราเนี่ยไต่ rank ให้ถึง rank ตัว น่าจะเป็นตัว Conqueror นะฮะทุกคนหลังจากที่เราถึง rank ปัจจุบัน Conqueror แล้วเนี่ยขอแค่ผ่านกิจกรรมซีซั่นที่ 2 ไปเนี่ยสำหรับ rank นี้เนี่ยน่าจะได้รับฟรีทุกคนและถาวรย้ำนะฮะสำหรับสกินนี้เนี่ยมีเอฟเฟกต์สกิลด้วยนะฮะซึ่งมาแจกเท่านั้นไม่จำเป็นจะต้องจ่ายคูปองหรือว่าเติมเลย ซึ่งมันมีกิจกรรมเพิ่มเติมในซีซั่นที่ 3 กับซีซั่นที่ 4 ที่กำลังจะมาถึงนะฮะไอซีซั่นที่ 3 เนี่ยที่ย้ำกันนะว่า Riktor เนี่ยมาแจกฟรีแน่นอน แต่มันมีกล่องรางวัลประจำปีด้วยไอ้กล่อง 2 กล่องนี้เนี่ยไม่รู้นะฮะว่ามันใช้ในการลุ้นรับโทเค็นหรือว่าลุ้นรับตัวฮีโร่หรือว่าลุ้นรับตัวสกินถาวรในระดับไหนกันแน่หรือว่าสิ่งที่มันแจกเนี่ยมันจะเป็นแค่บัตรป้องกันดาวหรือตัวฮีโร่ชิ้นส่วนสกินนั่นเองนะครับ สำหรับข้อมูลในวันนี้เนี่ยก็ไม่มีอะไรเยอะมากนะฮะสำหรับใครที่มีคูปองเหลือเนี่ยอย่าลืมไปจัดไปหากันได้นะฮะส่วนใครที่คิดว่ากิจกรรมแนวนี้เนี่ยน่าเล่นมากน้อยขนาดไหนหรือว่าคาดการณ์ว่า Riktor เนี่ยไม่น่าจะแจกต้องซื้อเนี่ยคอมเมนต์มาบอกกันได้นะแต่ข้อมูลเหล่านี้ถ้าหลุดออกมาแล้วเนี่ยคิดว่าน่าจะแจกจริงๆสิ่งที่สกินที่เราควรจะสนใจก็คือน่าจะเป็นสกินของน้องเรียวมา APL 2023 นะฮะเพราะส่วนใหญ่แล้ว APL เนี่ยไม่น่าจะแจกยกเว้นเวลาผ่านไปนานๆมาลดราคาหรือว่าแจกในกิจกรรมที่สุดพิเศษที่มีเพียงไม่กี่คนที่ได้จริงๆนะฮะหลังจบนี้ไปเนี่ยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ด้วยนะครับเดี๋ยวไปอ่านคอมเมนต์นะว่ามันมีกิจกรรมอะไรกันใหม่กันบ้างและที่สำคัญนะเดี๋ยวนี้เนี่ย GM เนี่ยมีประกาศแจกเยอะแล้วนะคาดการณ์ว่าต้นเดือนหน้าเนี่ยน่าจะมีของฟรีมาเพิ่มอีกเยอะเพราะว่ามีการประกวดตัวโมเดลสกินไทยเพิ่มแล้วนะครับวันนี้ไปแล้วนะฮะบ๊ายบายครับ